สวัสดีค่ะ วันนี้พาไปเที่ยวให้อาหารปลากันนะคะ ไปค่ะ เที่ยวชมกันจ้ะ ศาลา ร้อยดวงใจ เราก็ได้บังเอิญมาเจอฝูง ฝูงควายค่ะ ฝูงควาย เจอฝูงควาย ช่วงนี้ฝนตกน้ำจะออกเป็นสี สีน้ำตาลเลย สีแดง สีน้ำตาล น้ำขุ่นค่ะ ขุ่นมากเลย เขาควายมาเลี้ยงในนี้ตั้งเยอะเลย ดูสิคะเนี่ย ทั้งลมเลย ฝนก็ตกไปแล้วหน่อย มาอยู่ข้างทางที่ปัดน้ำฝน ฝนตก ดูใบไม้เลยคะ ลมแรงนะ แต่ว่านี่อยู่ในรถนะคะ ตกตลอดยี่สิบสี่เลยช่วงนี้ ดูต้นนู้น ลมแรง ลมแรงมากนะคะ เสียงลม แค่จะไปให้อาหารปลาก็ฝนตกแล้วค่ะ ตกตลอดทางเลย เมื่อกี้ออกมายังดีๆอยู่ นี่ครึ้มตก อืม ไม่ได้มอง ไม่มองค่ะ มาชมประตูน้ำค่ะ ประตูน้ำ เอ่อ ประตูระบายน้ำ หัววังค่ะ เนี่ยฝน ฝนปล่อยๆ แต่ว่าจริงๆแล้วก็ตกหนักเป็นช่วงๆ อืม ตกจริงๆ ทั้งนู่นทั้งนี่ แล้วก็เกาะสายไฟสบายใจไป น้ำขุ่นมากค่ะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณมากนะคะ ที่ว่าเข้ามาติดตามรับชม ป้านะคะกะว่าจะไปให้อาหารปลาค่ะวันนี้ เอ่อสรุปไม่ได้ไปให้ เพราะว่าฝนตก ตกแล้วก็หยุดนะคะ ก็เลยมาชมเอ่อประตูระบายน้ำที่หัววังเนี่ยค่ะคลองหัววัง อันนี้จะ เนี่ยค่ะ ขอบคุณมาก ๆ นะคะ เจอกันใหม่ค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ ก็ขอขอบคุณทุกการติดตามนะคะ ขอบคุณมาก ๆ ค่ะ บายค่ะ ฝนตกค่ะ ประตูระบายน้ำค่ะ